เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันมีทักษะองค์ความรู้อะไรบ้างที่มันมีความจำเป็นต่อการประกอบสัมมาอาชีพของพลเมืองนะครับ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วเหล่านี้เนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อการเรียนรู้การออกแบบการจัดการศึกษาของบ้านเรานะครับ ซึ่งก็พบว่าเรายังมีข้อจำกัด เรามีอุปสรรค เรามีปัญหาที่เรายังไปไม่ถึงดวงดาวเนี่ยอีกเยอะมากนะครับ เราพบว่าอันเนี้ยเป็นความพยายามที่เราคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องสร้างชุดองค์ความรู้ที่จะนำมาช่วยขับเคลื่อนตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงยกระดับคุณภาพไปในอนาคตให้ได้ครับ ผมคิดว่างานวิจัยในลักษณะหนึ่งที่ยังรู้สึกเรายังทำกันไม่มาก ก็คืองานวิจัยที่เกิดจากการดึงองค์ความรู้หรือการไปศึกษาหาความรู้อย่างเข้มข้นในระดับปฏิบัติในระดับพื้นที่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับพื้นที่จริงๆในหลากหลายบริบทของสังคมไทย เราไปดูเด็กที่มีความหลากหลายภูมิภาคหลากหลายเชื้อชาติสีผิวเศรษฐกิจนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าเขามีกระบวนการเรียนรู้กระบวนการที่จะเติบโตขึ้นมาอย่างไร กระบวนการจัดการศึกษาที่ fit in หรือตอบสนองต่อการพัฒนาของเขาเนี่ยควรจะมีในลักษณะอย่างไรนะครับ อันหนึ่งที่เป็นแก่นแกนที่สำคัญในเชิงของวิธีการหรือวิธีวิทยาในการจัดการศึกษาที่เราใช้คำว่าเป็น grounded knowledge เนี่ยนะครับ ก็คือทำยังไงถึงจะไปไปศึกษาองค์ความรู้ที่มันเป็น empirical evidence จากข้างล่าง จากพื้นที่จริงๆ จากผู้ปฏิบัติจริงๆ แล้วยกระดับขึ้นมาเป็นชุดองค์ความรู้ชุดความเข้าใจ ยกระดับขึ้นมาเป็นเป็นความเข้าใจร่วมของภาพใหญ่ของสังคมให้ได้ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ เราอาจจะต้องทำงานโดยเรียกว่ามองงานวิจัยในลักษณะที่ไม่แยกขาดออกจากการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับ เราคิดว่าสิ่งที่คณะตั้งใจจะทำในหลักสูตรปริญญาเอกเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมอาจจะใช้คำว่าทำงาน Research Movement คือใช้องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจริงมาช่วยในการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงสังคมนะครับ คุณลักษณะที่สำคัญที่หนึ่งก็คือเขาจะต้องมีคุณลักษณะเช่นเดียวกับการเป็นนักวิจัยที่ดีใช่ไหมครับ มีความคิดอย่างเป็นระบบ มีความอดทนมุ่งมั่น ศึกษาค้นคว้า มีทฤษฎีการอ่านงานอย่างกว้างขวาง อันนี้ก็เป็นภารกิจที่จะต้องทำในการศึกษาในระดับปริญญาเอกในขั้นสูงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นข้อเรียกร้องหรือสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ที่ต้อง engage กับภาวะจริงของสังคมอะอยู่กับหน้างานจริงของสังคมแล้วเข้าไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสังคม กับสิ่งที่เรากำลังศึกษานั้นอย่างเป็นจริง มี passion มีมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นอย่างจริงจังนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นหลักสูตรปริญญาเอก Learning Science ที่คณะกำลังจะเปิด เนื่องจากว่าเราพยายามที่จะหาแนวทางหาวิธีการที่จะเป็นนวัตกรรมในการทำหลักสูตรปริญญาเอก ผลิตคนจำนวนน้อย แต่ว่าเป็นคนที่มีคุณภาพสามารถออกไปทำงานขับเคลื่อนสังคมได้เนี่ยเราคงจะต้องไม่มองการผลิตโดยแยกขาดออกจากบริบททางการศึกษาและบริบทของการเรียนรู้ของสังคมในภาพรวม ทั้งในระนาบกว้างและในระนาบดิ่ง หมายความว่าไงในระนาบกว้างก็คือจำเป็นที่จะต้องสมาทานกับชุดองค์ความรู้ชุดความเข้าใจ และการเห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ทุกๆมิติเชื่อมโยงองค์ความรู้ทุกศาสตร์เข้าไปสู่การทำความเข้าใจ ในขณะเดียวกันเนี่ยในแนวดิ่งเองก็ตามเนี่ยเราเองจำเป็นที่จะต้องมองถึงการศึกษาที่เชื่อมโยงตั้งแต่ระดับอนุบาลขึ้นมาถึงประถมมัธยมอุดมศึกษาในระดับปริญญาตรีโทถึงเอกเลย การไหลลื่นตรงนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าการเชื่อมต่อสายองค์ความรู้ระหว่างกันเนี่ยมันจะไปอย่างไร เพราะในอนาคต pacing ของการศึกษานั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็น time base แบบในปัจจุบันอีกต่อไปละ มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ผู้เรียนมีความเป็น personalize มากขึ้น อันนี้จะเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากๆเลยครับ